ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากดราม่าของคุณเมย์พรีมายานะคะหนึ่งในหุ้นส่วนธุรกิจของ primyaprime ค่ะ ก็คือคุณแมนนะคะที่เห็นคุณใบเตยไปออกงานนะคะ แต่ชื่อจริงๆมันชื่อของคุณแมนค่ะ ทีนี้ค่ะพี่ดีเจแมนนะคะเขาได้ออกมาไลฟ์ค่ะ บอกว่าในหุ้นส่วนของ primyaprime จริงๆแล้วตอนแรกมันมี 6 คนคือผมกับน้องเมย์เนี่ยคือเจอดราม่าเรื่องของแบบข่าวเรื่องเสียหายอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันช่วงนั้นก็มีเรื่องของปัญหาส่วนตัวนะคะ แล้วก็ปัญหาแบบโอ้โหต่างๆ เยอะมากนี่ก็มีหนึ่งในหุ้นส่วนนะคะ เหมือนแบบคุยกันประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่ามีการถอนออกไปนะคะนี่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยผิดไหมนะคะ ก็คือว่ามันไม่ได้ผิดนะ คือเพราะว่าการรักษาผลประโยชน์ของบริษัทนะคะ สิ่งนี้ก็คือเป็นที่ตั้ง แต่ว่าที่คุณแมนออกมาไลฟ์นะคะ ก็คือว่าตอนที่เขาเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในแล้วอ่ะที่ไปอยู่ในพื้นที่จำกัดแล้วนะคะ ก็มีเอกสารใบนะคะที่ให้คุณแมนเนี่ยออกมาเซ็น ซึ่งคุณแมนนะคะเขาก็บอกว่าจริง ๆ ตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นใบเอกสารอะไร ใบถอนหุ้นหรือเป็นใบปิดกิจการหรือเป็นใบอะไรคือแบบว่าดีเจแมนเขาก็บอกเขาก็ไม่เข้าใจ ตอนนั้นก็มีเอกสารเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นของที่บ้านของการประนอมหนี้เรื่องของครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็อยากมาตั้งคำถามว่าที่เขาลงทุนไปเนี่ยคนละ 1 ล้านบาทนะคะ ที่มีทั้งหมด 6 หุ้นเนี่ยตอนเนี้ยคือเขาจะได้อะไรบ้างที่ดีเจแมนค่ะเขาบอกว่าเห็นใจน้องเมย์นะที่เจอข่าวเสื่อมเสียข่าวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาเดียวกันเรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้ค่ะพี่หมอของขวัญนะคะเขาก็ได้บอกว่าตอนที่เขาแบบกลัวซาไปไลฟ์ไปอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอของขวัญก็บอกว่าฉันน่ะเห็นไฟล์ข้อมูลไฟล์ภาพไฟล์คลิปเสียงแล้วฉันก็รู้สึกว่าทางฝั่งดูเขากล้าออกมาแถลงแบบนั้นได้ยังไงอ้าวคือมันจะไป end game ที่ไหนคะเนี่ยนี่แหละค่ะที่หลายคนเคยได้ยินนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ยิ่งถ้ามาเป็นหุ้นส่วนกันแล้วเนี่ยยิ่งไปใหญ่ทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปไปได้ข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ